เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะคะเรื่องทุนจีนเอารุกไทยอีกแล้วคราวนี้เนี่ยชาวบ้านที่ตราดเขาร้องเรียนผ่านสื่อไปให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยเขาบอกว่ามีนายทุนจีนจำนวนมากเลยเนี่ยมากว้านซื้อสิทธิ์สปก.บ้างภบท.5 บ้างนะคะนับหมื่นไร่เพื่อทำการปลูกทุเรียนขนาดพื้นที่ที่เป็นเกาะกลางอ่างเก็บน้ำก็ยังไม่เว้นเลยนะคะมีการรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาน้อยด้วยเราให้ดูภาพมุมสูงแล้วมันปวดใจนะคะมันเห็นแต่สีแดงๆแบบนี้มีแต่ดินเนี่ยหมายความว่าพื้นที่มันเตียนโล่งเนี่ยป่าเขามันหายไปแล้วมันกลายเป็นสวนทุเรียนและเป็นของทุนจีนเนี่ยค่ะเกาะต่างๆในอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งที่ตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดถูกกลุ่มทุนจีนแผ้วถางปลูกทุเรียนกันหลายจุดนะคะเอาบางจุดที่มันเขียวหน่อยก็คือหมายถึงทุเรียนมันโตแล้ว
ครับ
บางจุดอยู่ระหว่างเตรียมพื้นที่ปลูกซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในการดูแลของโครงการชลประทานจังหวัดตราดขณะเดียวกันพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาน้อยที่ตำบลด่านชุมพลก็ถูกนายทุนซึ่งเป็นนอมินีของทุนจีนมาบุกรุกตัดโค่นป่าไม้ปลูกทุเรียนหลายพันไร่นะคะแม้ว่าศูนย์ป่าไม้ตราดจะเคยบุกจับยึดพื้นที่และถอนต้นทุเรียนรวมถึงต้นยางพาราและปาล์มน้ำมันในพื้นที่มาแล้วก็ตามแต่พอเจ้าหน้าที่หันหลังกลับกลุ่มนายทุนกลุ่มเดิมก็เอาต้นพันธุ์มาปลูกใหม่เป็นบริเวณกว้างไปจนถึงติดขอบอ่างห้วยแร้งไม่เพียงเท่านั้นยังกว้านซื้อสิทธิ์สปก.และภบท.5 ที่ชาวบ้านเขาครอบครองทำกินเปลี่ยนมาปลูกทุเรียนหลายพันไร่เลยอะค่ะสภาพเนี่ยมันก็กลายเป็นป่าเขาเตียนโล่งไปหมดแล้วทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าพื้นที่นี้ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปทำกินได้เพราะไม่มีเงินทุนชลประทานไม่จ่ายค่าชดเชยให้หลังเวนคืนที่ดินในอ่างเก็บน้ำไปและถ้าเข้าไปทำกินก็ถูกจับอีกชาวบ้านเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาอยากได้เงินน่ะในเมื่อที่ดินมันทำกินไม่ได้เอามีทุนจีนหรือมีนอมินีทุนจีนเข้ามาขอซื้อสิทธิ์สปก.ภบท 5 เขาก็เลยขายมันก็เลยกลายเป็นว่าพื้นที่เกาะกลางน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนของนายทุนที่เป็นนอมินีจีนไปซะแล้วอะค่ะ
ครับ เออเออ
ชาวบ้านพวกนี้เขาขยันมากนะครับ แต่เมื่อไม่มีที่ทำกินก็ไปรับจ้างเขาข้างนอกเนี่ย แรกๆก็200 กว่าบาท ทุกวันนี้ไม่มีใครจะจ้างแล้วด้วย
อืม
300 400ก็ยังไม่มีจะจ้างเพราะไอ้คนจ้างมันก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
ชาวบ้านเข้าไม่ได้ครับ
อืม
เข้าไปก็
อืมคือ นายทุนทำได้
ครับ
แต่ชาวบ้านห้ามทำ
ครับ
เราไม่รู้เนาะเขามีการเสียเงินเสียทองอะไรกันนะ
ไม่รู้ครับไม่รู้
ทีนี้ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้เองนะคะเจ้าหน้าที่จากโครงการชลประทานตราดได้เดินทางมาตรวจพื้นที่ริมอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายรวม 3 จุดก็พบมีการบุกรุกพื้นที่ชลประทานจริงก็มีการตั้ง GPS ปักหมุดไว้ตรงไหนบ้างเก็บภาพถ่ายทางอากาศไว้นะคะเดี๋ยวจะยึดพื้นที่คืนอีกแล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้บุกรุกด้วย ประเด็นคือที่ดินสปก.จริงๆเนี่ยเป็นที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยออกให้กับประชาชน
ครับ
ที่จะใช้ทำในเรื่องการเกษตร
เกษตรเท่านั้น
มันจะเอาไป ส่งต่อกรรมสิทธิ์ซื้อขายกันไม่ได้นะคะคือถ้ามันจะส่งต่อเนี่ยมันก็เป็นมรดกที่ตกให้กับทายาทโดยธรรมลูกหลานเท่านั้นคือเอาไปทำประโยชน์แบบหาผลกำไรไม่ได้นะคะเอาที่ดินภบท5มันก็เหมือนภบท5คือบำรุงท้องที่ก็เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ให้กับผู้ครอบครองที่ดินไม่ใช่เป็นเอกสารสิทธิ์ของชาวบ้านที่จะไปโอนสิทธิ์ต่อแบบนี้อีกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าทำแบบนี้มันยังไงก็ผิดจริงๆชาวบ้านก็ผิดแต่ชาวบ้านก็บอกเขาไม่มีทางเลือก
อืม ลูกหลานครับ ไม่ได้ ฮะ ไม่ได้ ผิดกฎหมายแน่นอน ครับ อืม
เขาไม่มีรายได้อย่างเงี้ย
ครับนะอย่าลืมนะครับสปก.ภบท.5แบบนี้คือมันไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ที่ท่านมีสิทธิ์สมบูรณ์น่ะ
ใช่
ทำได้แค่จุดประสงค์ที่เขาให้ทำ
คือเข้าไปใช้พื้นที่ได้เพื่อทำกินทางการเกษตรเท่านั้น
นะครับ ใช่ ครับ กิจกรรมอย่างอื่นคุณก็ทำไม่ได้นะคุณเอาไปคุณปลูกตึกคุณปลูกอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแบบนี้ก็ทำไม่ได้เหมือนกันอีกนะฮะ
ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ที่นี่นะหลายพื้นที่
หลายพื้นที่หลายพื้นที่
ลองไปดูที่เป็นรีสอร์ทสวยๆนะลองดู
มีหลาย ที่ขับสัก3 ชั่วโมงจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นเนาะ
นะเจ้าหน้าที่เขาไล่ตรวจอยู่
โอเคโอเคโอเค
นะอย่างนี้
หวังว่าจะเคลียร์ได้นะครับ
ค่ะหรือคุณผู้ชมมีเบาะแสตรงไหนแจ้งช่องวันเราเข้ามาก็ได้นะ
ได้ครับได้ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ